สวัสดีครับ วันนี้ จะมาแชร์ประสบการณ์อีกแล้วนะครับ เรื่องการตัดต่อ วิดีโอใน KineMaster นะครับผม เป็น EP ที่2แล้วนะครับเนาะต่อไปนี้ก็จะพยายามมาทุกวันนะครับ EP ที่2นี้ก็จะมาตัดต่อวิดีโอโดยตรงเลยนะครับ ตัวไหนที่มันเกินมันอะไรก็จะตัดออกไปเลยนะครับเนาะ โอเคครับพบกันในคลิปเลยครับผม
แล้วก็ไปดาวน์โหลด แอป KineMaster กันเลยนะครับเข้าไปที่ Play Store ครับผม แล้วพิมพ์คำว่า KineMaster นี่นะครับมาแล้วนี่ครับผม KineMaster นะครับผมนี่ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว KineMaster นี่ก็มีความปลอดภัยดีมากนะครับผมสามารถโหลดมาได้เลยนะครับแต่ของผมโหลดมาแล้วนะครับเนาะ ก็กดเปิดได้เลยนะครับ เปิดได้เลยนี่ครับของผมเรียบร้อยครับ เพื่อนก็อนุญาตให้หมดนะครับจะได้เข้าถึงทุกส่วนนะครับผม โอเคครับ
มากันเลยนะครับผมมาที่แอป KineMaster เลยนะครับวันนี้เราจะมาตัดต่อวิดีโอกันนะครับผม ไปที่สร้างใหม่เลยนะครับ สเกล 16:9 นะครับผมต่อไปเลย ทีนี้เราจะเอาวิดีโอที่เรา ผิดพลาดออกมาตัดนะครับผมก็ไปที่คาเมล่านะครับเนาะ สมมติไว้ที่วิดีโอตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับเนาะ ที่เพื่อนๆได้ อัดวิดีโอแล้วมันผิดพลาดนะครับ เพื่อนๆก็ <coughs> ไปเลือกเอาวิดีโอตัวนั้นมาเลยนะครับ สมมติว่าตัวนี้ทางผม เลือกมาหนึ่งตัวแล้วนะครับผมแล้วก็กดกากบาทนี่ครับ เอามาเพดูกันนะครับตรงไหนผิดนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมา พาเพื่อนๆมาเรียนรู้ เรื่องการตัดต่อ KineMaster นะครับ ตัดต่อใน ตัดต่อ ตรงนี้เราจะตัดทิ้งนะครับผม โดยตรงนี้เราจะตัดทิ้งเนาะแล้วก็ประมาณว่าเราจะตัดตรงนี้นะครับเนาะ เราก็สามารถจิ้มไปที่เนื้อวิดีโอได้เลยนะครับเนื้อวิดีโอข้างล่างนี้ครับจิ้มเข้าไปให้มันขึ้นสีขอบสีเหลืองก่อนนะครับ เพื่อนเห็นกรรไกรไหมครับกรรไกรด้านบนนี้นะครับผมเนี่ยเราจิ้มไปมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆต้องการที่จะตัดระหว่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องแยกก่อนนะครับ แยกที่หัวอ่านก่อนนะครับกดไปที่แยกที่หัวอ่านนะครับมันก็จะตัดให้เราท่อนหนึ่งก่อนเนาะ แต่วิดีโอยังไม่ตัดออกไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไร ทีนี้เราก็กดไปบริเวณนี้ให้สีเหลืองๆหายก่อนนะครับ มันก็จะเกิดเนี่ยรอยตัดของเราแล้วนะครับนี่ ตรงที่เลขบวกนี่ครับ ตรงนี้เราก็เลื่อนมาทางนี้นะครับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรื่องการตัดต่อ KineMaster นะครับ
นี่แหละเราจะเอาตรงนี้ออกนะครับนอกจากนี้ไป แล้วก็ จิ้มที่เนื้อวิดีโออีกครั้งนะครับให้ขอบสีเหลืองขึ้นก่อนนะครับ พอขอบสีเหลืองขึ้นแล้ว เราก็จิ้มไปที่กรรไกรเลยนะครับ แล้วก็จะตัดด้านขวาทิ้งนะครับเนาะ เพราะสีเหลืองมันไปสุดแค่เลขบวกนะครับสีเหลือง สุดแค่เลขบวก เราจะตัดทิ้งนะครับด้านขวาเราก็ไปที่ตัดไปทางด้านขวาของหัวอ่านนะครับผม เราจิ้มไปที่ตัดไปทางขวานะครับที่ปึ้งหายเลยครับนี่ เรียบร้อยครับ นี่คือการตัดนะครับผม การตัดวิดีโอ นี่เราก็เพลดูครับ
เรียนรู้ เรื่องการตัดต่อ KineMaster นะครับ ตัดต่อที่แบบผมก็ว่ามันถือว่าสุดยอดแล้วนะครับทั้งตัดทั้งต่อทั้งเพิ่มเติมอะไรได้เนาะ บางอย่างเราอาจคิดมาแล้วมันยาวเกิน
นี่ก็เป็นการตัดขั้นพื้นฐานนะครับง่ายๆนะครับเนาะ เพื่อนๆตัด กันบางคนก็อาจจะเป็นแล้วนะครับเนาะ แต่บางท่านก็ยังไม่เป็นนะครับเนาะ มันมีเยอะมากครับ นี่คือการตัด หรือว่าถ้าท่านอื่นจะ ทำอะไรเข้ามาเสริมอะไรมันทำได้มากมายนะครับ อันนี้คือการตัดเนาะ จะต่อไปให้ จะ อันนี้ไปอีกสักหน่อยก็ได้นะครับเนาะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ
ถึงตรงนี้เราเอาง่ายๆคือ วิธีการตัดนี่ เราสามารถเลื่อนนะครับเลื่อนจะเอาตรงไหนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อน สมมติว่ามันจะตัดนิดเดียวนะครับเนาะสมมติว่าเราจะตัดเอาแค่นิดเดียวนี้ ตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อนหาเอานะครับเนาะเนี่ย ถ้าเลื่อนสุดแล้วกรรไกรมันก็จะ คือเนี่ยเราค่อยจิ้มแล้วค่อยขยับเอานะครับบางทีปลายมันติดหัวนิดนึงเราก็ไปจิ้ม อย่างนี้ครับแล้วก็อย่างนี้เราต้องการตัดด้านซ้ายทิ้งนะครับแล้วก็ไปจิ้มที่ตัดไปทางซ้ายหัวอ่านนะครับผม นี่ก็เรียบร้อยครับมันก็จะตัดให้เรา แค่นี้แหละครับตัดต่อ แต่มันมีอีกมากมายนะครับที่เราจะทำได้เนาะเยอะแยะ สมมติว่าเราตัดแล้วนะครับเนาะทำการตัดวิดีโอตัดแล้ว ทีนี้เราก็จะ ใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรแล้วเพื่อนๆก็ ทำได้หมดนะครับผมใน KineMaster ตัวเดียวเนี่ยเนาะ สมมติเพื่อนจะใส่เพลงนะครับเพื่อนก็กดที่ Audio นะครับ ใส่เอฟเฟกต์เพื่อนก็กด ที่เสียงเอฟเฟกต์นะครับผม ต้องการเสียงอะไรเราเสียงหัวเราะมันก็มีนะครับเนี่ย ถ้าเพื่อนจะเอาก็กดที่บวกเลยนะครับใส่ได้นะครับกดที่เลขบวกแล้วก็กดกากบาทออกมา ทีนี้มันก็จะเป็นเสียงนะครับ นี่ครับ ต้องการจะลบออกก็กดที่เนื้อวิดีโอนะครับแล้วก็กดที่ถังขยะนะครับผมนี่ ยังมีอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะซูมถอยหลังก็ได้นะครับผม จะซูมถอยหลังก็กดนี่ครับที่ Pan and Zoom นะครับ แล้วกดที่เท่ากับนะครับ แล้วเพื่อนก็จับที่ เนื้อจอเนี่ยก็จับลูดถอยหลังไปนะครับเนี่ยมันก็จะซูมได้ครับ ซูมเข้ามาใกล้ก็ได้นะครับจะใกล้เท่าไหร่ก็ได้นะครับจะให้เห็นลูกตาก็ได้ครับ นี่เสร็จแล้วก็ ติ๊กถูกนะครับทีนี้เนื้อวิดีโอจะมาอยู่ใกล้เลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ผมจะมา พาเพื่อนๆมาเรียนรู้ เรื่องการตัดต่อ KineMaster นะครับ ตัดต่อที่แบบผมก็ว่ามัน ถือว่า
เนี่ยครับ ทำได้เยอะมากนะครับ หลายต่อหลายอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้ผมบอกสอนอะไรก็หรือว่าแนะนำให้ผม ทำอะไรลงมาก็เม้นมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะ ใส่ เป็น ลูกศรชี้บอกตำแหน่งอะไรนี่ก็สามารถทำได้นะครับไปที่ layer นี่นะครับนี่ layer ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเนี่ยครับที่ปากกานี่นะครับแล้วก็มากดที่นี่ครับ เพื่อนๆต้องการเป็นลูกศรก็กดที่ลูกศรนะครับแล้วก็จิ้มไปแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สามารถจะชี้ไปตรงไหนก็ได้นะครับนี่ ทำได้เยอะมากครับ เนี่ยตรงนี้มันก็จะชี้แล้วครับนี่
ตัดต่อ KineMaster นะครับ ตัดต่อที่แบบผมก็ว่ามันถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ทั้งตัดทั้งต่อทั้งเพิ่มเติมอะไรได้เนาะ
พอเราตัดได้พอใจแล้วครบที่จำนวนที่เราต้องการแล้วเราก็ Export ตัวนี้ออกไปนะครับ การ Export นี่ก็ มันจะมีอยู่ 2-3 ขั้นตอนเหมือนกันเนาะกดที่ลูกศรขึ้นเนี่ยครับ เนี่ยมันก็จะมานี่เลยนะครับ เราก็จะกดบันทึกตรงนี้นะครับผม มันจะขึ้นมาหน้านี้เพื่อนก็กดข้ามตรงนี้เลยนะครับ พอกดข้ามไปแล้วเครื่องก็จะบันทึกแล้วครับนี่ จะบันทึกไปเรื่อยๆนะครับจนสีแดงถึงขีดของมันนะครับ หลังจากนั้นก็จบขบวนการนะครับ เพื่อนก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะครับ เราก็เอาไปอัพลง YouTube ลง Facebook อะไรได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับเนาะ โอเคครับผม ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ดูมาจนจบคลิปนะครับเนาะขอให้เพื่อนๆจงมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มี ครอบครัวที่อบอุ่น ร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ